สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุกิตานุสนนะคะ ตอนนี้อายุ สามสิบสี่ ย่าง สามสิบห้า แล้วค่ะ เผอิญว่ามีน้องที่รู้จักกันมาแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท Successmore อยู่ตัวหนึ่งก็คือนี่ค่ะ Phytovy ซึ่ง Phytovy เนี่ย สรรพคุณของเขาอะนะคะ คือช่วย มันเป็นผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ลำไส้ ซึ่งถามว่าก่อนหน้านี้ มีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายก็ระบบภายในลำไส้อะนะคะ คือบางทีสองวันถ่ายทีหรือแบบ บางทีก็แบบ นานนะคะ เป็น เป็นคนธาตุหนัก ซึ่งถามว่าประโยชน์ที่ได้รับจาก หลังจากที่ทานไฟโตวี่เนี่ย ก็คือ ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น แล้วก็ก่อนหน้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้าด้วย ซึ่งถามว่า ประทับใจกับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากแค่ไหนก็ บอกได้เลยค่ะว่ามาก เพราะว่ามันทำให้ฝ้าจางลง แล้วก็น้ำหนักตัวลดลงด้วย แต่ก็ วิธีการชงก็ง่ายๆอะค่ะ ก็ฉีกซองแล้วก็ชงในน้ำเย็น แล้วก็ดื่มก่อนนอน ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ทำให้ฝ้าลดลง แล้วก็ระบบขับถ่ายเราดีขึ้น ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ